สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่เหลี่ยมผม สวัสดีตอนประมาณน่าจะเที่ยงแล้วมั้งครับเนาะ หลังจากที่ผมไปพิธีบวงสรวงพญานาคอีกเพิ่นเนาะครับเนาะ อยู่บ้านเป็ดน้อยแล้วครับผม ก็เลยมาหาอยู่หากินตามสไตล์ผมคือเก่าแล้วครับ โอ้ย ผู้บ่าวไทบ้าน โอ้ย ฮ้อนแดดครับผม โอ้ย ตากแดดตากลม พนมสองเต้า เต้า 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 นี่ครับผม มาเยี่ยมมายามกะแปว กะแต โอ้ย กะปอมเพิ่นนั่นนี่ครับผม ว่าจะโดนหรือเปล่า จะโดนกะปอมกัน กะแตหรือเปล่า หรือจะโดนรักครับผม โอเคครับผม ย่าง นี่ครับ โอ้ย เนาะ แดดใครดีครับ เฮ้ย ตากแดดตากลม พนมสองเต้านี่ครับเนาะ ป่ะ เพื่ออาลาครับผม หลังแรกนะครับเนาะ หลังแรกแหกหมานหรือจะไม่หมานหรือจะหมานหรือก็ไม่รู้ <laughs> ครับผม ย่างครับผม มันลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น โอ้ เนี่ยครับ บรรยากาศครับเนาะ ตอนนี้ประมาณช่วงเที่ยงๆ โอ้ เห็ดเริ่มสิออกแล้วครับเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ นี่ก็ว่า โอ้ มิดซอรอ บอกที่ผมมันเสียแล้วบ่ล่ะ บ่ถืกครับผม โอ้ย น้ำตาสิไหลครับผม ยังบ่ถืกมาเบียงครับผม ใส่ถิ่มๆ ไปครับ ได้บ่ได้ไม่ว่ากันครับผม นี่ละ โอเค เก็บกู้ครับผม มันบ่ถืกเนาะ เนาะ ธรรมดาพิกัดที่ผมได้สี่ตัวครับ หม่องนี้ละ หม่องเดียวเนาะ โอเคครับผม ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ มันโดนใจผม เพราะมันไม่โดนรักครับผม นี่ละ หลังแรกผ่านไป <coughs> นี่ผม โอ้ย น้ำตาสิไหล บ่โดนจังได๋ บ่นี่จังได๋ บ่ถืกใจจักเม็ดละครับ อยากได้พุ้นละ <laughs> ครับผม นี่เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับผม หลังที่สองครับ โอ้ย ผมบ่คือแล้วครับ มันบ่คือแต่บ่วันแล้วครับ มันเจอจอมโจรนี่ครับผม แหล่แมงสาบปีกครับผม ฉายาแหล่แมงสาบปีกคือจอมโจรเอาทุกอย่างครับผม นี่ละ โอ้ย เนาะ พลาดครับ พลาดอย่างแรงครับผม มันแรกบ่หมานแต่บ่วันแล้วครับเนาะ โอ้ย นี่ครับ บัก โอ้ บักยางวะ เดี๋ยว โอ้ ว่าผมก็มาแย่มดแดงสองรอบครับผม ได้เงินขายก็ได้เงิน 300 ครับ โอ้ย ส่ำนี้ผมบ่อยากพอกินไม่ติดหรูครับผม ผู้ใดมักก็มัก บ่มักก็ซ่างครับผม นี่ล่ะผู้สาวเนาะ <sighs> โชว์ความจนกันนะ โอเคครับผม นี่ละ ละดงละป่าไปขนาดนี้ครับ นี่ไปครับผม เดี๋ยวเว้ย ปิตยาน ปิตยานครับผม หลังที่สองเนาะ <laughs> ไอคอก ไอแคก ไอกระดักกระดัก I love you ครับผม นะ ผักตรำไตร โอเคครับ หลังที่สอง โอ้ ก็ยามบ่ถืกครับเนาะ แล้วสิว่าจังใดเนาะ บ่อยากถืกสู่คนละ มันบ่ถืก บ่ถืกเฮ็ดจังใดล่ะเฒ่านี้เอ้ย โอ้ มีหอยแหย่ มีกะปอมครับนี่ หลายคักหลายแน่ แต่มันบ่มีปัญญาเอามันครับผม ครับ ย่างครับ ให้ล่ะ ให้สองเห็นเนาะ ผมก็ย่านบ่ถืกตามเคยแล้ว โอ้ย คิดโทษไม่ป่องขนแน่ๆ เลย ผมว่าวันนี้เนาะ ของนั้นของนี้ แฮงทุกข์แฮงยากนะ ผู้สาวตอนไหนนะ นี่ครับผม รอดกิ่งไม้กิ่งอะไรครับนี่ละ ให้ล่ะ โอ้ เสียใจบ่ถืกอีหลีครับเนาะ ตาย ตาย เฮ็ดหยังก็บ่หมาน เฮ็ดหยังก็บ่ถืก แค่ในตะหลิหำเจ้าของครับ โดดมานานคนเอานะ บ่ถืกอีหลีครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้ย พรากตำไตรครับผม ไป่ะ ย่างครับผม เก็บกู้ครับผม โอ้ยเนาะ คันผมใส่แบบเบือนพัด คันบ่เจอจอมโจรแหล่แมงสาบปีก ผมได้หนูสองตัวเลยครับเนี่ย นี่ครับ น้องนี่ก็ไม่โดนนะผม โอเคครับผม หลังจากเมียเห็นว่าไม่โดน สรุปแล้ววันนี้ไม่โดนสักตัวเลยครับ มันขี้ไล่คักเนาะ โอเคครับผม โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็บ่ขึ้น แค่ในตะเล่นหำเจ้าของคือว่านะครับ ผู้สาวส่ำน้อย <coughs> ไล่เบิดราคาข่อย <coughs> โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม ไม่โดนไม่เป็นไร แต่มันโดนใจผม เพราะว่ามันไม่โดนลักครับผม <coughs> โอ้ย น้ำตาสิไหลครับผม โอ้ย เสียบุญเนี่ยครับเนี่ย <coughs> โอ้ย อีพ่ออีแม่กูขี้ไล่คักขี้ไล่แน่ โอเคครับผม ยังไงก็จบภารกิจตามล่าหาของไปคันแล้ว นำไปซื้อของมาแก้ครับผม <laughs> พลาดแล้วครับผม น้ำตาสิไหล